ออกอาการหัวเสียอย่างชัดเจนนะครับสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ภายหลังจากที่เดินทางลงไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นคลิปข่าวบ้างแล้วนะครับผมก็เอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแล้วกันกรณีที่นายกนะครับขึ้นรถบรรทุก ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบตามพื้นที่น้ำท่วมต่างๆนะครับปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งเนี่ย มีน่าจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาชูสามนิ้ว ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ก็พูดขึ้นมาเลยนะครับด้วยด้วยอารมณ์ที่ต้องใช้คำว่าโมโหเลยล่ะ บอกว่าถ้าวันข้างหน้าลูกหลานมันอยู่ไม่ได้เนี่ยก็โทษพ่อมันนั่นแหละ ถ้าวันข้างหน้าลูกหลานมันอยู่ไม่ได้ก็โทษพ่อมันนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็มีตำรวจระดับชั้นผู้ใหญ่นะครับซึ่ง ขึ้นไปอยู่บนรถกับพลเอกประยุทธ์ด้วยก็ชี้ไปยัง คนที่ชูสามนิ้ว นะครับก็ไม่รู้ว่าณขณะนี้จะมีการดำเนินคดีกับคนที่ชูสามนิ้วดังกล่าวหรือไม่แต่ว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมของ พลเอกประยุทธ์ นะครับ เรื่องนี้ผมคิดว่าทั้งฝ่ายที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์หรือฝ่ายที่ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ ก็ไม่ควรจะส่งเสริมให้ผู้นำเนี่ยมีพฤติกรรมวาจา ก้าวร้าว กับประชาชนกับชาวบ้านแบบนี้เลยนะครับ ยิ่งในสถานการณ์แบบนี้ไม่เป็นผลดีแล้วครับ กลายเป็นผู้นำซะเองที่เติม ฟืนเข้าไปในกองไฟ ให้เพิ่มมากขึ้น ตอนเช้าตอนมาแถลงกับสื่อก็ พูดให้ทุกคนใจเย็นๆอย่าใช้ความรุนแรงนู่นนี่นั่น บอกคนอื่นนะบอกได้แต่ว่าพอมาถึงคิวตนเองเนี่ยกลับพูดจา แบบนั้นออกมาเนี่ย แล้วแบบนี้จะไปบอกคนอื่นได้ยังไงว่าต้อง อยู่ในความสงบไม่ใช้ความรุนแรงนู่นนี่นั่นแต่ภาษาที่นายกใช้เนี่ย มันเป็นการกระตุ้นให้เกิด ความรุนแรงทางด้านความรู้สึก ถ้าวันข้างหน้าลูกหลานมันอยู่ไม่ได้ก็ให้โทษพ่อมันนั่นแหละ คุณผู้ชมครับ โอ้โหนะฮะคนวิพากษ์วิจารณ์กันทั้งบ้านทั้งเมืองที่นี้เนี่ยเรามาดูอาการของพลเอกประยุทธ์ ผมย้ำนะพฤหัสที่แล้วพลเอกประยุทธ์ยังยิ้มยังหัวเราะ นะยังยิ้มยังหัวเราะ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวที่ปักธงชัยเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่า ตอนนี้ทุกคนในครม.เนี่ยเครียดหมดทำงานกันจนถึงตีหนึ่งตีสองแคร์ทุกคน แล้วก็บอกว่ามีวันหนึ่งเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยส่งไลน์ไปหานายกตอนตีห้านายกตอบกลับมาทันที แล้วนายกก็บอกว่านอนไม่หลับ เพราะตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยก็ทำให้หลายคนเครียดคุณอนุทินว่าแบบนั้น ก็เท่ากับว่า มันเป็นการหลุดออกมาจากข้างในที่นายกตบะแตก ตบะแตก ด่าคำว่าพ่งว่าพ่อ ขึ้นมัน ตำรวจก็อยู่ข้างๆก็ชี้หน้าลงไป แสดงว่านายกเครียด เครียดจนตบะแตกออกมา คุณผู้ชมครับ โอ้โหและ คือตอนนี้ตอบไม่ได้เลยนะครับว่าม็อบเนี่ยจะจะต่อสู้กันไปถึงขนาดไหนอย่างไรและพลเอกประยุทธ์ดูท่าทีแล้วก็ คงไม่ลดราวาศอกหรือว่ายอมลาออกตามข้อเรียกร้องของม็อบ ง่ายๆอย่างแน่นอน เป็นสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมของพลเอกประยุทธ์ว่าตอนนี้เครียด แล้วก็ตบะแตก ถ้าวันข้างหน้าลูกหลานมันอยู่ไม่ได้ก็ให้โทษพ่อมันนั่นแหละ สรุปว่าทุกวันนี้ที่ประเทศไทยของเราเดินมาถึงจุดนี้พลเอกประยุทธ์ไม่เคย ไม่เคยนะครับไม่เคยที่จะโทษตัวเอง ไม่เคย ในฐานะคนเป็นผู้นำ ประเทศ ปฏิเสธความรับผิดชอบที่มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับ ยังไงก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่ง หรือจะส่วนใหญ่ มันต้องเกิดขึ้นมาจากการบริหารตลอด หกเจ็ด ปีของตนเองมันถึงทำให้ประเทศชาติเดินมาถึงจุดนี้ แต่คำพูดที่พลเอกประยุทธ์พูดกับผู้ชายคนหนึ่งที่ปักธงชัย บอกว่าถ้าวันข้างหน้าลูกหลานมันอยู่ไม่ได้ก็ให้โทษพ่อมันนั่นแหละ ประชาชนสามารถถามได้ไหมว่าถ้าวันข้างหน้าประเทศชาติอยู่ไม่ได้ก็เพราะพลเอกประยุทธ์ ประชาชนสามารถถามกลับได้ไหมเพราะพลเอกประยุทธ์สามารถว่าคนอื่นในประโยคแบบนี้ได้ ถ้าประเทศชาติเกิดความขัดแย้งรุนแรงในวันข้างหน้า ลูกหลานอยู่กันไม่ได้ ถามได้ไหมว่าโทษพลเอกประยุทธ์ได้ไหม เหมือนกับที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็โทษพ่อมันนั่นแหละ ที่ทำให้ลูกหลานอยู่ไม่ได้ จะโทษพลเอกประยุทธ์ได้ไหม พลเอกประยุทธ์คิดว่าตัวเองเนี่ยต้องมีส่วน ในการที่จะต้องโทษตัวเองบ้างไหมกับ เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น ส่วนวันนี้ก็มีการทำหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์จริงๆก็พูดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละครับว่า จะเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญ นะ ก็คงเปิดแต่มัน ผมก็ไม่รู้ว่าว่ามันจะได้อะไรขึ้นมานะครับ ในทางในทางข้อมูลข่าวสารเลยนะ ในทางข้อมูลข่าวสารเลยนะ ในทางข้อเท็จจริงเลยนะ ต้นเดือนก็คือวันที่หนึ่งพยสภาสมัยสามัญก็เปิดอยู่ดี วันนี้ก็วันที่ยี่สิบกว่าละ อีก สองสาม วันถ้าจะเปิดก็ต้องใช้เวลาอีก สองสาม วันเป็นอย่างน้อยมันก็ปาเข้าไป สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน เปิดแล้วจะทำอะไรกัน เปิดแล้วก็จะได้ฟังสสหรือมีสวด้วย พูดถึง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้มันไม่ใช่เรื่องการพูดคือคือคือเราไปอยู่ในม็อบเนี่ยเราไปทำข่าวเนี่ย พวกเขาไม่ดีเบตถึงปัญหาแล้วนะครับพวกเขา มีข้อเสนอหมดแล้ว ว่าจะเอาข้อหนึ่งแบบนี้ข้อสองแบบนี้ข้อสามแบบนี้ข้อสี่แบบนี้ มันไม่ใช่เวลาของการมาถกเถียงเรื่องปัญหาเพราะปัญหาเนี่ยมันพูดกันมาหมดแล้ว ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมามันไม่ใช่เวลาของการศึกษา มันเป็นเวลาของการตัดสินใจนั่นคือสิ่งที่ผู้ชุมนุมเขาต้องการ ถ้าหากว่าเปิดสภาแล้วก็ไปเถียงกันไปเถียงกันมาวิจารณ์กันไปวิจารณ์กันมา มันก็จะยิ่งทำให้สภาเนี่ยสิ้นมนต์ขลัง ผู้ชุมนุมก็จะไม่ให้ราคาอีกต่อไปเอาจริงๆตอนนี้ไม่รู้ว่ายังให้ราคาอยู่อีกหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องเมื่อวานนี้ก็คือต้องการให้ยกเลิกพรกฉุกเฉิน ที่มีความร้ายแรงทันที ต้องการให้ ปล่อยตัวผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุม และหยุดดำเนินคดี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นี่คือสถานการณ์เฉพาะหน้าที่ ที่เป็นข้อเรียกร้องซึ่งรัฐบาลกับตำรวจเนี่ย ไม่รู้จะทำให้ได้หรือเปล่า นะครับ ส่วนม็อบเองวันนี้ก็คงมีการชุมนุมแบบดาวกระจายตามจุดต่างๆเหมือนเดิม ก็รอติดตามกันดูนะครับว่าการที่พลเอกประยุทธ์ไปพูดกับประชาชนที่ปักธงชัยแบบนั้นเนี่ย มันจะยิ่งเติมเชื้อไฟ ให้กับสถานการณ์ของบ้านเมืองที่กำลังเป็นอยู่ณขณะนี้หรือเปล่านะครับ